หลังจากที่ซิลแฟงร่าง2เข้ามาเนี่ยผมได้ทำการบอกลูกกิลไปว่า ผมอยากกินข้าวมันไก่ เดี๋ยวนะไม่น่าใช่แล้วคนแบบนี้นะ ผมได้ทำการบอกลูกกิลไปว่าผมจะทำการทดสอบลูกกิลต่อเมื่อผมได้อาวุธ3ดาวของซิลแฟงร่าง2นะแต่คือผมก็ยังไม่ได้ทดสอบสักทีนะทุกคนคือ เอาจริงเนี่ยผมอยากรอให้ซิลแฟงร่าง3ไม่ใช่ร่าง3ดิแต่ใจจริงของผมตอนนี้เนี่ยผมอยากให้ซิลแฟงร่าง2เนี่ยขึ้นสีดำม่วงก่อนเนาะ3น้ำม่วงอยู่เนาะโอเคแต่ว่าไม่เอาดีกว่าทุกคนคือมาฉาดวันมากันพุ่งเกินไปเนาะผมว่าคงไม่ได้รีวิวสักทีนะผมบอกเลยคงไม่ได้ทดสอบสักทีนะโอเคมาผมทำการทดสอบวันนี้ตอนนี้เลยกันนะมา let's go
Okay.
ทีนี้ผมจะไปหาสู้เนี่ยก็จะมี จีนร่าง2นะกาวาร่าง2ปู่แฟงร่าง2แล้วก็บังซันร่าง1ฟูกิซังร่าง2แล้วก็ตามิร่าง1เนาะนี่แรปเปอร์ไงเป็นไงโอเคตามการเล่นเลยเนาะโอเคมาละผมทำการทดสอบลูกกิวก่อนแล้วกันนะ ผมทำการทดสอบหัวหน้ากิวก่อนแล้วกันนะ มา EP นี้เนี่ยผมน่าจะเป็น EP แรกที่ผมทำการทดสอบลูกกิวทั้งหมด36คนนะตอนนี้เนาะมาเลยลุงเข้าบ้านก่อนใช่ไหมได้เลยเราหัวหน้าทีมก่อนแล้วกันนะ3คนแรกมา โอเคมาหน้าก่อนผมก่อนตามคาดนะมาโอ้โหมีคอกินชุบด้วยงั้นเหรอแล้วนี่คือผมอยู่ในเกมอะไรไม่ทราบฮะโอ้โห
Okay.
พอกดไปทีก็เด้งไปเริ่มเกมใหม่มาลองเพลงก่อนนะมาบทเพลงอะไรไม่ได้จะไป ลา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  <laughs> น้องเฮงทอไหมล่ะ ไล่ตบใส่ดวงไป3 2ที2ทีเนาะใช่ไหมแล้วก็ ระเบิดปืนจากกลัวไม่ได้เห็นนะแล้วทุกคน โชว์แค่คู่ สมัยมาแรกนี่คือโกงมากแต่ตอนนี้คือก็เป็นกระสอบทรายตามค่าเนาะมา3ล้าน damage เลยนะเมื่อกี้โอเคมาหมัดสายน้ำลายหินต่อเลย มาสายน้ำลายหิน8ล้าน damage นะโอเคไม่ติดโล่นะแต่ว่าปู่บอมซ้ำต่อ นี่ล่ะ4ล้าน damage นะโหด้วงโอ้โหท้อนแรงเกินแล้วก็ได้เห็นอะไรพามาเนาะ ไม่นะอย่าตาย3ล้าน8 damage โอ้โหตอนนี้ผมไม่ห้ามมาเลยเนี่ยโอ้โห แล้วไม่ดับโอเคผู้จิตสร้างเขายิงแล้วไป พายุข้าง เมื่อกี้จ้ะนี่ล่ะโอเคเนาะ มาต่อเลยมา ซูเปอร์เฮเคนติ ขั้นธรรมดาแล้วแต่โอ้โหผู้จิตซ้ำลงไปนอนแล้วหลบหลีกได้เนาะ ปฏิหารของนาย มาชิบะมาเตียว <laughs> หมดฝูงมันอ่ะ ไม่ใช่ท้อหนึ่งทีทุกคนแต่ว่าด้วงนี่ ปิดฉายแน่นอนเลย นั่นไงผมว่าแล้วครับก็คือรอดคือปฏิหารจริงๆเนาะ ป้าหนึ่งที่โอเคเนาะ <laughs> ตามคาดนะก็ถือว่าก็เก่งอยู่แหละเนาะผมไม่อยากเอาจริงเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวสู้ไม่ได้หรอก คนแม่งนะต่อมา ส่วนใหญ่คือยังมีคอกิโลชูบเนาะแต่ว่าคนนี้มีคอปู่บอมโอเคมาน่าจะสบายเนาะโอเคตอนนี้หน้าสองเขาอยู่ตำแหน่งเฮ้ยเปิดก่อนแล้วเหรอน่ะ5ดาวด้วยนะเขาบอกเลย มาแล้ววับโอเค โอ <laughs> เครู้เรื่องเลยนะผมบอกเลยแต่ว่าไม่เป็นไร โอเคมาแล้วก็ชิบะบอมตามมาเนาะ โอ้ไปฝูงเลยเนี่ยโอ้โห7 ล้าน damage แล้วเรื่องเนี่ยโอเคมา แล้วก็ยุ่งป่ามาเลย เจ้าพริบตาโอ้โหไม่เห็นนานแล้วเนี่ยผมบอกเลยคือไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นเท่าไหร่เฮ้ยซื้อแฟงแล้วโอ้โหเกือบตายแล้วไงหลบหลีได้หนึ่งทีมา ก่อนร้องเพลงก่อนแล้วกัน ตึงให้ทุกคนนะรอบนี้คือตึงมือมากสำหรับผมนะแต่ว่าเขาน่าจะชิวๆนะ นี่ไงต่อใส่ตัวใบสะท้อนโอเคไม่ตายแล้ว มาสาน้ำทลายหิน ช่วยยุ่งทางใจเช่น โอม กาลาฮา damage นะปูบอมซ้ำต่อ ปูบอมหินตัวหน้าเราตัวปลอมนั่นไงตัวปลอม <laughs> ตัวปลอมจะตายแล้วน่ะโอเคมาแล้วก็เราเซนโชว์คุไปเนาะ เซนโชว์คุจะผลิตตายแน่นอน100%คิดว่านะ นั้น7 damage นะเฮ้ยไม่ตายแล้วนะจะผลิตโอ้โหเกือบแล้วนะ ซื้อแฟนเราตายแทนเอื้อ ฟอร์มตอง ฟอร์มตีมาโอเคเนาะตีคือมาโหไม่ได้ท้อหนึ่งทีนะหน้าที่สองนี่จะหวานหมูนะบ้างเนี่ยเขาแหละหวานหมูไม่ใช่ผมนะเรียบร้อยลาก่อนนะ ไม่บายเอื้อต่อมาก็ไอล่าคิงมา คนนี้แหละตัวนี้เลยผู้ที่เรียงเกลือที่สุดในเซิร์ฟ289นะพิธีแม่ล่าหนึ่งเนี่ยก็ลอกไป5ดาวนะคือผมไม่เห็นคนใช้เลยนะตัวนี้ถือว่า ดีนะที่ผมมีลูกกิลแบบมีตัวแปลกๆบ้างนะโอเคมาขอเปิดด้วยการร้องเพลงกันแล้วกันนะมาร้องเพลงมาเลยนะคีนายอยากฟังใช่ไหมล่ะฉันรู้ดีนะ แล้วตบไปหนึ่งทีนะก็ ลาเส้นโชว์ไข่คู่ไป ป้าหนึ่งทีเป็นไง3,700,000 damage นะแต่ว่าตัวทอนมาโอเคถือว่าเบาอยู่นะมาสาน้ำลายหิน โอ้ไปแล้ว damage เลยเหรอแต่ว่าเขาต้องมีล่วงนั่งสองแน่นอน100%นะทุกคนผมบอกเลยคือมันต้องมีอ่ะคือคนนี้ต้องมีนะแต่ว่าเขาไม่น่าใช้เขาน่าจะอ่อนให้ผมแล้วมั้งผมรถไฟมา เขาถ่ายเราผมนะโอ้โหแรงเอาเรื่องนะมาแต่ว่าฟุกิเรารอดอยู่นะมาโอ้โห27 damage แบบมองมาเนาะ5ดาวโอเค5,400,000นะ นี่ไงล่ะ นี่ไงสุดยอดโอ้โห180,000 damage ไม่สามารถหลบหลีกได้ด้วยนะมา
เอื้อ
มาปิชา เรียบร้อยถือว่าพ่ายแพ้3รอบติดเลยนะต่อไปก็เป็นการทดสอบนักกล้าเนาะของกิลเรา กิลเราเป็นกิลที่อินดี้เนาะใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะไปก็ไปนะไม่มีการว่ากันโอเคเนาะนักกล้าเตรียมตัวได้เลยนะต่อไป